ก็ขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพงษ์สตอรี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมข้อเปรียบเทียบระหว่าง ADV350 แล้วก็ Suzuki Burgman 400 นะครับ มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ไฟ DRL ทั้ง2รุ่นจะเป็นไฟ LED ข้อ 2 ไฟเลี้ยวด้านหน้าซ้ายขวา ไฟเลี้ยวด้านหลังซ้ายขวา ADV350 เป็น LED ส่วน Burgman 400 เป็นหลอดไส้ธรรมดาไม่ใช่ LED นะครับ ข้อ 3 ตำแหน่งไฟเลี้ยวซ้ายขวาทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง Burgman 400 จะ built-in อยู่ในตัวรถนะครับ ส่วน ADV350 ตำแหน่งไฟเลี้ยวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง จะยื่นแยกออกมาภายนอกตัวรถนะครับ ข้อ 4 U-Box ของ ADV350 มีขนาดใหญ่มาก โดยสามารถบรรจุหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ 2 ใบ แต่ Burgman 400 มี U-Box แค่ 42 ลิตร สามารถบรรจุหมวกกันน็อกได้ 2 ใบเช่นเดียวกัน แต่เป็นแบบเต็มใบแล้วก็แบบครึ่งใบนะครับ ข้อ 5 เบาะของ Burgman 400 จะมีพนักพิงมาให้สำหรับผู้ขับขี่ด้านหน้านะครับ โดยสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ 15 มิลลิเมตรแล้วก็ 30 มิลลิเมตรแต่ ADV จะไม่มีมาให้นะครับ ข้อ 6 เบาะของ Burgman 400 มีสีเดียว แต่เบาะของ ADV350 จะเป็นสีแบบ two-tone 2 สีนะครับ ข้อ 7 ADV350 จะมีการ์ดแฮนด์มาให้จากโรงงาน แต่ว่า Burgman 400 จะไม่มีการ์ดแฮนด์มาให้นะครับ ข้อ 8 สวิตช์กุญแจของ ADV350 เป็นแบบ smart key ไม่ต้องเสียบกุญแจขณะสตาร์ทเครื่องยนต์ แต่ Burgman 400 เป็นกุญแจแบบธรรมดาพร้อมมี shutter key มาให้ ต้องเสียบรูกุญแจขณะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แต่กุญแจของ Burgman ก็ยังมีระบบกันขโมยมาให้นะครับ นั่นคือระบบ SAIS คือระบบกุญแจแม่เหล็กที่กุญแจดอกอื่นไม่สามารถเปิดแล้วก็สตาร์ทติดได้นะครับ ข้อ 9 Burgman 400 มีเบรกมือมาให้เพื่อป้องกันรถลื่นไถลขณะจอดทางลาดชันนะครับ ขณะที่ ADV350 ไม่มีมาให้นะครับ ข้อ 10 เครื่องยนต์ของ ADV 350 เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus Single Overhead Camshaft 4 วาล์วมีอัตราส่วนกำลังอัด 10.5 ต่อ 1 330 cc 29.4 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิด 31.5 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที ผ่านไอเสียยูโร 5 โดยมีความจุน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 1.8 ลิตร ส่วนเครื่องยนต์ของ Burgman400 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft 4 วาล์ว 399.9 cc 29 แรงม้าที่ 6,300 รอบต่อนาที แรงบิด 35.2 นิวตันเมตร ที่ 4,900 รอบต่อนาที อัตราส่วนกำลังอัด 10.6 ต่อ 1 ผ่านไอเสียยูโร 5 เช่นเดียวกัน จุน้ำมันเครื่อง 1.5 ลิตร ข้อ 11 โช้คหน้าของ ADV 350 เป็นแบบหัวกลับ Upside Down แกน 37 มิลลิเมตร มีระยะยุบ 125 มิลลิเมตร ส่วน Burgman400 เป็นโช้คหน้าธรรมดาแบบ telescopic ขนาดแกนใหญ่กว่าถึง 41 มิลลิเมตร ระยะยุบจะน้อยกว่าอยู่แค่ 110 มิลลิเมตรเท่านั้น ข้อ 12 แผงยึดโช้คหน้าของ ADV เป็นแบบยึด 2 จุด ก็คือแผงคอบนแล้วก็แผงคอล่าง แต่ Burgman400 มีเฉพาะยึดแผงคอล่างเหมือน Forza 350 เท่านั้น ข้อ 13 โช้คหลังของ ADV 350 เป็นแบบคู่แบบมี sub tank จากโชว่าระยะยุบ 130 มิลลิเมตร ปรับเซต preload ไม่ได้ แต่ Burgman400 มีโช้คหลังแบบเดี่ยวที่เรียกว่า monoshock ซึ่งสามารถปรับสปริง preload ได้ 7 ระดับ ข้อ 14 จานดิสเบรกหน้าของ ADV 350 เป็นแบบจานเดี่ยวขนาดใหญ่ถึง 256 มิลลิเมตร ส่วนจานเบรกของ Burgman400 เป็นจานดิสหน้าแบบคู่ขนาดใหญ่กว่าถึง 260 มิลลิเมตร ข้อ 15 จานดิสเบรกหลังของ ADV เป็นแบบเดี่ยวขนาดใหญ่ 240 มิลลิเมตร ส่วนของ Burgman400 เป็นจานดิสเดี่ยวเช่นเดียวกัน แต่ขนาดเล็กกว่าแค่ 210 มิลลิเมตรเท่านั้น ข้อ 16 ปั๊มเบรกหน้าทั้งสองรุ่นเป็นลูกสูบคู่ แล้วก็ปั๊มเบรกหลังเป็นลูกสูบเดี่ยวเหมือนกันนะครับ ข้อ 17 เรือนไมล์ทั้งสองรุ่นเป็นแบบดิจิตอลร่วมกับแบบเข็ม มีไฟบอกสถานะชัดเจนทั้งสองรุ่นนะครับ ข้อ 18 ทั้ง ADV และก็ Burgman400 นะครับ มีระบบความปลอดภัยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS หรือว่าระบบ Traction Control ข้อ 19 ล้อแม็กหน้าของ ADV มีขนาด 15 นิ้วเท่ากับ Burgman แต่ล้อแม็กด้านหลัง ADV มีขนาด 14 นิ้ว ขณะที่ Burgman400 มีขนาดเล็กแค่ 13 นิ้วเท่านั้น ข้อ 20 ยางหน้า ADV แล้วก็ Burgman400 มีขนาดเท่ากันอยู่ที่ 120/70 แต่ยางหลัง Burgman400 จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ 150/70 ขณะที่ ADV มีขนาดยางหลังแค่ 140/70 เท่านั้น ข้อ 21 ถังน้ำมันของ ADV มีความจุ 11.7 ลิตร ส่วน Burgman 400 มีความจุถังน้ำมันที่มากกว่าถึง 13.5 ลิตร ข้อ 22 น้ำหนักรถ ADV มีน้ำหนัก 186 กิโลกรัม แต่ Burgman 400 จะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ อยู่ที่ 215 กิโลกรัม ข้อ 23 ระบบ ESS ก็คือระบบไฟเลี้ยวติดอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ADV มีมาให้ แต่ Burgman ไม่มีระบบนี้มาให้นะครับ ข้อ 24 ชิวหน้าของ ADV 350 สามารถปรับได้ด้วยมือนะครับ แต่ Burgman 400 ไม่สามารถปรับชิวหน้าได้นะครับ ข้อ 25 ระบบชาร์จมือถือแบบ USB นะครับ ทั้ง 2 รุ่นจะมีแถมมาให้ในตัวนะครับ ข้อ 26 ระบบเชื่อมต่อมือถือ ADV จะมีมาให้ แต่ Burgman 400 ยังไม่มีระบบเชื่อมต่อมือถือมาให้นะครับ ข้อ 27 ตำแหน่งล็อกแล้วก็ยึดกุญแจเข้ากับเสานะครับ Burgman 400 จะมีมาให้ แต่ ADV ยังไม่มีมาให้นะครับ ข้อ 28 ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบง่ายที่เรียกว่า Suzuki Easy Start System Burgman 400 จะมีมาให้ แต่ว่า ADV ยังไม่มีมาให้นะครับ ข้อ 29 ความสูงของเบาะ ADV 350 จะมีความสูง 795 มิลลิเมตร ขณะที่ Burgman 400 จะมีเบาะที่ต่ำกว่าอยู่ที่ 755 มิลลิเมตร ข้อ 31 ฐานล้อของ ADV 350 จะยาว 1,520 มิลลิเมตร ส่วน Burgman 400 จะมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่านะครับอยู่ที่ 1,580 มิลลิเมตร ข้อ 32 มิติตัวรถ ADV 350 มีความกว้าง 895 มิลลิเมตร ยาว 2,200 มิลลิเมตร สูง 1,435 มิลลิเมตร ส่วน Burgman 400 จะมีความกว้างที่น้อยกว่านะครับอยู่ที่ 765 มิลลิเมตร มีความยาวที่มากกว่าอยู่ที่ 2,265 มิลลิเมตร แล้วก็มีความสูงที่น้อยกว่านะครับอยู่ที่ 1,350 มิลลิเมตร ข้อ 33 พื้นเหยียบของคนขับของ Burgman 400 จะเว้าเข้ามาเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่เหยียบพื้นได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นขณะจอดรถติดไฟแดง แต่ ADV 350 ไม่มีมาให้นะครับ ข้อ 34 ข้อสุดท้ายนะครับ ราคาของ ADV 350 คาดว่าจะอยู่ที่ 185,000 บาท แต่ Burgman 400 จะมีราคาที่แพงกว่านะครับอยู่ที่ 239,000 บาท ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาไปชมเปรียบเทียบสเปคของ Burgman 400 แล้วก็ ADV 350 ซึ่งจะเปิดตัวในประเทศไทยภายในเร็ววันนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ